ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ
วันนี้เหมือนเหมือนน่าจะมาโยคะเพราะว่า เพราะว่าเห็นป้ายข้างหน้าว่าแบบเออมันมีรูปหมาแล้วก็เขียนว่าโยคะอยู่
หรือว่ามาออกกำลังกายสักอย่าง
คิดว่าน่าจะเล่นกับหมานะ
สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรไม่รู้ เพราะว่าทุกคนยังไม่บอกกันก็ต้องรอดูว่าเราจะทำอะไรกัน
ผมว่าผมพอจะเดาออกว่าคืออะไร เพราะผมเคยเห็น TikTok ที่แบบว่าคนเล่นโยคะแล้วแบบหมามากวนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้มีแผ่นโยคะแล้วก็ มีที่กินข้าวหมา
เล่นกับน้องหน่อยเล่นกับน้องหน่อยวิดีโอเล่นกับน้องหน่อย มา เย้
ซึ่งสนุกมากๆจริงๆแล้วโยคะได้ได้อะไรเยอะมากเลยนะแต่ว่าได้ยืดร่างกายคือพอมันทำแล้วมันแบบ มันสบายตัวเนาะ
ใช่
ตัวมันดูโล่งขึ้นอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็แล้วก็แบบพอมันได้อยู่กับตัวเองแล้วแบบร่างกายมันได้ผ่อนคลายจริงๆอ่ะมันรู้สึกว่าแบบมันเหมือนได้นอนอีกตื่นหนึ่งเลยอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้เรากำลังทำภารกิจ
ขอดูแบบ slow motion ได้ไหมเมื่อกี้
ขอดูแบบ slow motion ได้ไหม
ภารกิจคิดโชว์อีกรอบนะครับแบบว่าคิดท่าให้กับเพลงที่เลือก
อยู่ก็มี อยู่ก็มี feeling แล้วไง ไม่ต้องทำ ไม่ต้องทำ ไร feeling me ตาดา
ดาดา
จันตา
ดาบุ้ม
แก๊งเครียดแก๊งเครียด เครียดเครียดเครียดชนะมีแต่ชนะมีแต่ชนะ
เครียดชนะ
เครียดชนะชนะแพ้อยู่ดีเครียดชนะแพ้อยู่ดี
ไม่ไม่ห้ามแพ้แพ้เว้ย
เป็นไงบ้าง
โอ้ยมาไม่ก็ Baby Tee ครับ เป็น feel แบบ Baby Tee มากที่ซ้อมวันนี้ รู้สึก Baby Tee สุดๆครับ
พร้อมเลย
เป็นเกียรติแล้วก็ Baby Tee มาก
ดีครับ พวกเราเครียดเป็นปกติอยู่แล้ว
เราไหน
เราไง
พี่
เราเราเรา
เพลง
ไม่ฉีดน้ำหอมมาเพิ่มเหรอ ไม่หอมจริง
สนุกนะครับ
เราด้วยกันด้วยกันทีมเดียวกันกับด้วยกัน
เดียวกัน
เราเว้ย เราเต็มที่แล้วเว้ย ขอบขอบคุณพี่เช่กับพี่ไนท์มากครับที่มาแชร์ประสบการณ์แล้วก็มาสอนเต้นพวกเราวันนี้แล้วก็มาตัดสินด้วย ขอบคุณที่เสียสละเวลามานะครับ
เยอะมากครับ
สามสองหนึ่งไป
นายเต้นผิดครับขอโทษนะ
วันนี้เป็นไงบ้างครับพี่
วันนี้ค่อนข้างเหนื่อยครับมีกดดันกันนิดหน่อยแต่ก็ผ่านไปได้ครับผมอ่านก็สนุกครับ
จริงๆวันนี้ผมรู้สึกว่า พวกเราตึงเครียดนิดนึงเนาะเรื่องแบบว่าตอนที่แบบว่าแยกทีมไปแล้วแล้วแบบว่าเขาให้ เต้น
ใช่เพราะว่าเราแบบจับหนังหนังยางมันตึงเกินไปมันก็เลยตึง
ใช่
พอมันดีดปั๊บมันก็เจ็บ
แล้วก็ร้องไห้ไปเลย
ใช่ร้องไห้เลยนี่ก็ถือหนังยางตึงไปนิดนึงนะพอพลาดปุ๊บมันก็ร้องไห้กันบ้างเดี๋ยวคณะต้องเหนื่อยล้ากันบ้าง
แต่ว่ารวมๆคือสนุกครับได้อะไรเยอะมากจากพี่ปอร์เช่จากพี่ไนท์แล้วก็เราได้ รับความพ่ายแพ้มาแล้ว
ใช่ใช่
เราจะไปเอาไปปรับปรุงว่าแบบว่าเราไม่ควรแบบกดดันเพื่อนๆเกินหรือว่าแบบเพื่อนๆก็สามารถแชร์อะไรพายได้เพราะว่าแบบตอนนั้นพายกดดันเพื่อนๆเกินแบบจริงจังเกินอะไรแบบนี้ขอโทษนะครับ
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรชิวๆชิวๆผมไม่จริงจังคนจริงจัง
ไม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คนนี้เครียดสุดเลยผมยังมี
ข้าว
บ้างนะ
เสร็จแล้วไปกินข้าว
ไปกินข้าว
คือหมาที่มาซ้อมเต้นกับเราเป็นเรื่องเดียวกัน
ผิดวะ มันทำเยอะเหรอเนี่ย
ก็ หมาที่มาซ้อมเต้นกับเราก็ เอ่อเกิดการปล่อยท่ากันเกิดขึ้น ซึ่งตอนที่เราปล่อยท่าก็ เอ่อขณะเต้นก็มีหมาวิ่งเข้ามา ซึ่งหมาวันนี้น่ารักและตัวหอมมากทุกคนผมไม่เคยเจอหมาที่ไหนที่มีกลิ่นหอมขนาดนี้ หรือว่าปกติแล้วผมไม่ดมหมาไปทั่ว แต่ว่ารอบนี้เหมือนแบบกลิ่นมันแบบปึ๊กเข้ามาก็เลยแบบเออ น้องกลิ่นหอมดี
แต่ว่าตอนเล่นโยคะเธอไม่ค่อยวอกแวกเลยนะตอนที่
อุ๊ยผมไม่วอกผมไม่วาระแอกเลย เพราะว่าอ่ะมาเข้าสาระละคือจริงๆผมเป็นคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญเรื่องสมาธิการฟังร่างกายตัวเองเยอะมากเพราะว่าผมเคยไปเรียน acting ครั้งหนึ่งแล้วมันมีอะไรแบบเนี้ยแบบให้นอนบนพื้นแล้วก็สัมผัสกล้ามเนื้อตัวเองทีละส่วนโดยที่ไม่ขยับตัวอะไรเงี้ยซึ่งโยคะมันคือคล้ายๆแบบนั้น มันทำให้เราโฟกัสเรื่องนี้จนลืมคิดเรื่องอื่นไป แล้วมันเป็น สิบ นาทีของวันเนี้ยที่ผมรู้สึกว่า สาม เดือนที่ผ่านมาผมไม่ได้แบบจิตโล่งขนาดนี้เลยจริงๆ เพราะว่า วันหนึ่งเราคิดหลายอย่างอะ
โยคะเมื่อเช้าทำให้ตอนบ่ายเราเต้นเก่ง
อาจจะไม่เกี่ยวละอันนี้อ๋อทำให้มีสติมากขึ้นใช่สมาธิมากขึ้นครับ
แต่เรามีสมาธิไงเออ
ก็ดีมาก ก็ อยากเข้าคลาสโยคะอีกแต่อาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ <laughs> ครับผม
ก็ขอฝากพี่ๆวงการ T-Pop ด้วยนะครับว่าพวกเราเนี่ยเดี๋ยวพวกเราเนี่ยจะเดบิวต์ภายในปีนี้เนาะ
ใช่ก็เป็นรุ่นน้องขอฝากตัวเป็นรุ่นน้องรุ่นน้องในวงการละกันก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับพี่ๆทั้งหลาย
ใช่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ